อรุณสวัสดิ์ครับ ยามเช้าในรถนิดนึงนะครับ วันนี้ก็ขอมาแบ่งปัน ในรถขอตั้งชื่อเรื่องว่าการควบคุม ในมุมที่ต้องมี หมายถึงการควบคุมที่อยากจะพูดถึงวันนี้ก็หมายถึงควบคุมตัวเอง ควบคุมตั้งแต่จิตใจ ร่างกายเป็นส่วนใหญ่คือสององค์ประกอบนี้ เราพูดกันเป็นประจำอยู่แล้วว่าเราอาจจะควบคุมอะไรไม่ได้เลยนะครับ แม้กระทั่งตัวเองยังควบคุมลำบาก ฉะนั้นสิ่งที่ น่าจะทำความเข้าใจก็คือเราพยายามที่จะควบคุมตัวเองให้ได้ก่อน แล้วเราก็ต้องรู้ว่าขนาดเราควบคุมตัวเองอย่างยาก แล้วเราจะไปควบคุมสภาพแวดล้อม ควบคุมธรรมชาติ แม้กระทั่งควบคุมคนอื่น ที่ไม่ใช่ตัวเราได้ยังไง เริ่มจากการฝึกฝนจากการควบคุมตัวเอง แล้วมันจะสะท้อนออกมาให้เราเข้าใจว่าเราควบคุมอะไรไม่ได้เลย จากภายนอก ให้มันเป็นไปตามสิ่งที่มันควรจะเป็น เราเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ เหมือนกับที่เราควบคุมไม่ได้ ฉะนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง ควบคุมตัวเองให้ดี ให้มัน มีพฤติกรรมที่สอดคล้อง ต้องกันไปกับสภาพแวดล้อมข้างนอกนะครับ แล้วก็ทำให้มันดี ฉะนั้นถ้าเราควบคุมตัวเองเริ่มจากจิตใจ จิตใจ ที่จะเน้นก็คงมาจาก สิ่งที่ภายนอกหรือใครมากระทบเราที่ทำให้เราไม่พอใจ ทันทีที่เรารู้สึก ไม่อยากทำอะไร แล้วมีคนเข้ามาอาจจะสั่ง อาจจะมาบอก หรืออาจจะมา พูดอะไรเข้าหูที่มันทำให้เรา รู้สึกไม่พอใจ มันก็จะเหมือนกับปี๊ดขึ้นมา ไอ้ตรงนี้คือสิ่งที่จะต้องควบคุมให้ทัน เพราะว่าถ้าเราควบคุมไม่ทันอะไรมันจะเกิดขึ้น ก็อาจจะมีการพูดตอบโต้ไป หรือแสดงสีหน้าอาการอะไรที่มันทำให้ อีกฝั่งหนึ่งรู้สึกได้ มันก็จะเกิดความไม่พอใจ มันก็จะเขาเรียกว่าอะไร มันจะบวก มันเหมือนกับการทำหน้าพร้อมบวก แล้วมันก็จะทำให้เกิดเรื่องเกิดราว ฉะนั้นทันทีที่ ภายนอกเข้ามากระทบจิตใจเรา แล้วทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย ไม่พอใจ ไม่ว่าเราจะแสดงออกด้วยสีหน้าแววตาหรือคำพูด เราต้องปุ๊บ เราต้องยั้งไว้ก่อน แล้วก็สูดลมหายใจ ผมพูดอยู่เสมอเลยว่าไอ้ลมหายใจเนี่ยเป็นคำตอบ แทบจะสุดท้ายเลยที่ว่ามันจะทำให้เรานิ่งได้ มันเหมือนกับห่วง มันเหมือนกับ สิ่งยึดเหนี่ยวอะไรสักอย่าง ที่ถ้าเรานึกอะไรไม่ได้ ตรงนี้คำว่าสูดลมหายใจเนี่ยเอามาช่วยได้จริงๆ สูดลมหายใจก่อนปื๊ด เมื่อมันเหมือนกับว่า สมองส่วนหนึ่งจะสั่งการให้เราโกรธหรือ ทำการสะท้อนกลับในบางอย่างที่มันมากระตุ้น มันก็จะหยุดก่อน เหมือนกับตัวขั้นกลางที่จะทำให้เราหยุดได้ทัน แล้วเราอาจจะมีสติพอว่าเราโกรธไป เราโมโหไป มันไม่ได้ช่วยอะไรให้ดีขึ้นมา หรือมันไม่ช่วยอะไรที่สิ่งที่เราไม่ต้องการ มันไม่เกิดขึ้น ฉะนั้น เราก็จะคิดทบทวนได้ว่า ฉะนั้นแล้วการนิ่ง ไม่ใช่หมายถึงการยอม หมายถึงการหยุด ที่จะทำให้ เกิดการตอบโต้หรือเกิดเรื่องขึ้น อันนี้สำคัญนะครับ ฉะนั้นแล้ว ลมหายใจสำคัญ อันต่อมาคือร่างกาย ร่างกายเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่ ธรรมชาติให้เรามาเหมือนกับว่าเราสามารถทำอะไรได้ตามอิสระ เป็นเขาเรียกว่าระบบออโต้เลยก็ว่าได้ แต่ในระหว่างเดียวกันเราต้องควบคุมมัน เพื่อ <coughs> ไม่ให้มันออกนอกลู่นอกทางหรือเกิดอุบัติเหตุได้ง่าย ไม่ว่าร่างกาย เรา ระบบหายใจ ระบบการมองเห็น ระบบการควบคุม การทรงตัวหรืออะไรก็แล้วแต่ ฉะนั้นถ้าเรา รู้ตัวทั่วพร้อมในการควบคุมตัวเอง อุบัติเหตุมันก็อาจจะทำให้การเกิดเนี่ยยากขึ้น ประมาณนี้ที่อยากจะมาแบ่งปันว่าการควบคุม มันมีมุมที่ ต้องศึกษาและก็ทำจริงๆ และสุดท้ายก็คืออย่าคิดควบคุมใคร ควบคุมตัวเองคือการฝึกฝน ถ้าคิดควบคุมคนอื่น อาจจะทำให้เกิดเรื่องนะครับ ประมาณนี้ครับ วันนี้